นี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทุบแต่ประเทศกันนะคะ
เห็นนี่ปะ
นี่นะคะอันนี้ประเทศไทย ประเทศลาวและประเทศกัมพูชานะคะ นี่นะคะอย่างแรกนะคะเราก็จะถอดอันนี้ออกไปก่อนนะคะอึ๊บแป๊บนึงนะคะ นี่ทุบออกเสร็จแล้ว นี่นะคะก็จะมาทุบ เราก็จะมาทุบประเทศอันไหนกันก่อนดี ประเทศอันนี้ก่อนนะคะ นี่คือกัมพูชา อันนี้นี่นะคะเป็นเป็นไทย อันนี้เป็นเราอาวนะคะ อันนี้คือลาวอันนี้ทอทหารสระอันนั้นบลายยอยักษ์นะคะ นี่นะคะก็จะมาทุบประเทศนี้กันก่อนเป็นนึงนะคะแกะออกมาเลย นี่นะคะประเทศ ประเทศละประเทศกัมพูชาก็ได้หายไปแล้วนะคะ นี่นะคะพี่เราบอกนะคะว่าลาวอ่ะมาช่วยไทย เพื่อยิงกับกัมพูชา ใช่ไหมเอ้ยกัมพูชานะคะพูดผิดนะคะ จริงเนาะใช่ไหมเขาอาจจะมาช่วยเราก็ได้นะรักประเทศไทยนี้นะคะ รักประเทศ รักประเทศไทยนี่นะคะ คือรักประเทศไทยมากนะคะ นี่นะคะ ไทย ไทยแบบสวยมาก ตั้งตั้งแต่แรก
ไทยกับกัมพูชาครับ
ใช่ นี่สองประเทศนี้นะ นี่แล้วเราก็จะเอาไอ้ไทย เอาไอ้กัมเอ้ย เอากัมพูชาเนี่ยมาโรยนะคะมาโรยให้เป็นท็อปปิ้งเหมือนอาหารเนาะอืมโรยไปเลย นี่นะคะเดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้กันนะคะ
ต่อพี่ต่อ อี พี สองเด้อ
ใช่ค่ะ อุ๊ย